นิยายเรื่อง คดีชี้ทางรัก ที่นี่ที่ไหนกัน คุ้นจังเลย บ้านหลังใหญ่ติดทะเลสาบ บ้านใครกันนะ สวยจังเลย แล้วนั่นต้นปีบ แม่เรียกว่ากาสะลอง ในยามที่มันออกดอก ดอกของมันจะสีขาว กลิ่นหอม ป้าอิ่มบอกว่า ดอกจะถูกนำไปตากแห้งใช้ผสมยาสูบ คนเรานี่ก็ช่างสรรหาจริงเชียว ไม่ว่าจะของกิน แม้แต่สิ่งที่นำมาสูบแทนพวกใบยาที่นำมาทำเป็นยาเส้น แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ก็เรานอนอยู่ที่บ้านพักที่รีสอร์ทของแม่นี่นา ประหลาดจัง สาวสวยที่ยืนเคว้งคว้างใกล้กับต้นปีบ และลีลาวดีที่ออกดอกขาวสะพรั่งเต็มต้น ที่ร่วงเกลื่อนกลาดบนพื้นสนามหญ้ามากมาย ดูสวยงามราวกับว่าเธอ มายืนอยู่ในอุทยานที่ไหนสักแห่งที่คุ้นเคย คล้ายกับภาพแห่งความทรงจำในอดีตที่ลืมไปแล้ว และได้ฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งในความทรงจำ ลมกลั่นโชกแรง เธอยกมือป้องเอาไว้ก่อนที่จะสะดุ้งอย่างแรง ใจวับหายเมื่อรู้สึกตัว แท้จริงเธอฝันไปหรือนี่ เราฝันอะไรกันนะ แล้วบ้านที่ฝันเห็นเป็นบ้านของใคร สวยมาก เหมือนว่าเคยอยู่ ไม่สิ น่าจะเคยไปมาก่อน นาราเม้มปากก่อนจะกดใบหน้าลงไปบนหมอนหนุน รั้งผ้าขึ้นมาห่มร่างกาย อบอุ่นสบายมาก นาราคิดว่าที่ไหนจะอบอุ่นและสุขสบาย เท่ากับบ้านตนเองไม่มีแล้ว จำไว้นะ นารา คนเราคับที่อยู่ได้ บ้านกว้างใหญ่แค่ไหน หากอยู่แล้วใจรุ่มร้อนเป็นทุกข์ มันก็หาความสุขไม่ได้ และที่สำคัญ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเรานะ ใจเราบอกเป็นทุกข์มันก็ทุกข์ ใจสั่งว่าสุขมันก็สุข เพราะอย่างนี้ใช่ไหมคะ พระท่านถึงว่าความสุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ใจ ใช่แล้วล่ะลูก คนเราจะสุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจ อาศัยในกระท่อม หากรู้จักพอดีกับสิ่งที่มีก็มีความสุขยิ่งกว่าคนในคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ไม่รู้จักพอ และร้อนรน อยากได้ใคร่มี ใจมันก็เป็นทุกข์ กายจะสุขสบายไปได้นานแค่ไหน ในเมื่อใจมันร้อนเป็นไฟ ใจป่วย สุดท้ายก็ทำให้กายป่วยตามไปด้วย แล้วจะเหลืออะไรนอกจากตรอมใจ หลายคนรับไม่ไหวในความเปลี่ยนแปลง ถึงกับทำร้ายคนอื่น หนักหน่อยก็ลงมือลงไม้ทำร้ายตนเองให้ถึงตาย เพราะว่าใจมันสรรหาแต่ความทุกข์ ยายคะ หล่อนมองหน้ายาย ใบหน้าเหี่ยวย่นเพราะวัย ยายที่ไม่เคยปรุงแต่งด้วยศัลยกรรมชะลอวัย ทั้งที่ยายมีเงินมากมาย ยายบอกการปล่อยให้สังขารร่วงโรยไปตามกาลเวลา จะทำให้คนเรามองเห็นความจริงเกี่ยวกับไตรลักษณ์ เกิดตั้งอยู่และดับไป ไอ้คิดที่จะโลภมากก็จะลดน้อยถอยลงไป กระทั่งความโลภหมดสิ้นไปจากจิตใจ ที่อยากจะได้ไม่หยุดหย่อน แม้ว่าวัยล่วงเลยสู่วัยชรา เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วก็เถอะนะ ว่าไง นารา งั้นนาจะทำใจให้ตัวเองไม่ทุกข์นะคะ ไม่ว่านาจะอยู่ในบ้านหลังใหญ่ หรือว่ากระท่อมดินของยายหลังนี้ นาราพูดอ่อนโยน รู้สึกอบอุ่นเสมอที่อยู่กับยาย คิดถึงเรื่องราวของยาย ยายที่เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อปีกลาย กระท่อมดินของยาย มารดาของเธอได้เก็บเอาไว้ และบอกว่ามันเป็นของเธอตามพินัยกรรมที่ยายทำไว้ กระท่อมดินที่เธอแทบจะไม่ย่างกลายเข้าไป หลังจากยายตายไปแล้ว เพราะไปทีไรน้ำตาก็พานจะไหลอยู่ทุกทีเพราะคิดถึง แต่ก็มีบ้างไปนอนที่นั่นในเวลากลางวัน และหลับไปบนที่นอนของยาย ที่ทุกอย่างยังคงเก็บรักษาเอาไว้เหมือนเดิม เช่นสมัยยายยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะหวักหรือไม้พายสำหรับคนข้าว และกวนขนมของยาย ล้วนแล้วแต่ทำขึ้นมาจากธรรมชาติ โดยเฉพาะกะลามะพร้าว ยายมีเตาไฟที่ทำจากดินเหนียว แม้แต่หม้อก็ทำมาจากดินเหมือนกัน กระท่อมดินที่เธอเองเป็นคนตั้งชื่อ ตั้งแต่ยายยังมีชีวิตอยู่ว่า กระท่อมคุณยาย คิดถึงยาย นาราบอกตัวเอง คงจะต้องหาเวลาไปค้างที่นั่นบ้างแล้วล่ะ ถ้าหากวิญญาณของยายยังอยู่ ยายจะได้ไม่เสียใจ ที่หลานสาวคนเดียวของยายเพิกเฉย ไม่ใส่ใจในกระท่อมดิน ที่เป็นบ้านหลังสุดท้ายในชีวิตบั้นปลายของยาย ก่อนจะจากโลกนี้ไปอย่างสงบและมีสติ ที่หลายคนบอกว่ายายจากไปแบบนั้น ยายซึ่งประกอบคุณงามความดีมาตลอดชีวิต รักษาศีลห้า และรักษาศีลอุโบสถ หรือศีลแปดตลอดชีวิตของยาย ฉะนั้นยายจะต้องไปนิพพานเป็นที่แน่นอน ไม่มีวันที่จะไปตกนรกได้เลย หนาวจัง แอร์ปิดแล้วนี่ หรือว่าอากาศจะเย็นแล้ว ใช่ อุณหภูมิปีนี้ต่ำกว่าปีกลาย แม่บอกที่วังน้ำเขียว นอกจากต้นไม้จะสวยงาม อากาศก็จะหนาว ตื่นขึ้นมาได้เห็นแม่คะนิ้ง เหมือนบนยอดดอยหรือเปล่านะเนี่ย แดดสีจางๆในยามเช้า ผ่านม่านภายในห้องนอน เข้ามาทำให้นาราหยีตาขึ้นนิดหนึ่ง จากนั้นก็หลับตา ซุกอยู่ภายใต้ผ้านวมผืนนั้นต่อไป นาราเริ่มต้นฝันอีกครั้ง เธอฝันว่าได้เดินเข้าไปในบ้านหรูหลังเดิมอีกครั้ง ทุกอย่างชัดเจนยิ่งกว่าฝันครั้งแรก บ้านหรูที่ว่าติดกับทะเลสาบของหมู่บ้าน ภายในบริเวณรอบตัวบ้าน ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้สวนหย่อมที่สวยงาม โรงรถแยกตัวออกมาห่างจากตัวบ้าน เธอเดินลึกผ่านเข้าไปภายใน ราวกับว่าสามารถผ่าร่างผ่านทะลุกำแพงได้ ก่อนจะพบว่าตัวเองยืนคว้างอยู่ภายในห้องอาหาร ภายในห้องนั้น หญิงสาวคนหนึ่งหันหลังให้ กำลังวุ่นวายอยู่กับเตาไฟ โดยเฉพาะหม้อที่วางบนเตาไฟนั้น ก่อนจะดึงซองสีน้ำตาลออกมาจากกระเป๋ากางเกง พร้อมกับพูดเบาๆให้ได้ยิน นาราตกใจ ดูหนังละครมันก็ดีไม่น้อย โดยเฉพาะกรรมวิธีฆ่าคนที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ผู้หญิงคนนั้นฉีกซองสีดำที่ล้วงออกมาจากกระเป๋ากางเกงเมื่อครู่ จากนั้นเทผงบางอย่างลงไปในหม้อใบนั้น ก่อนจะยัดซองที่ว่าคืนกลับลงไปในกระเป๋ากางเกง จากนั้นก็ใช้ช้อนคนลงในหม้อใบนั้นอีกครั้ง ก่อนเดินไปเปิดก๊อกน้ำในอ่าง ล้างจานชามด้วยสบู่ล้างมืออย่างรีบเร่ง ก่อนเดินไปใช้ผ้าเช็ดมือ เช็ดมือตัวเองในอาการลวกๆ หัวใจนาราเต้นแรง เมื่อผู้หญิงคนนั้นหันหน้าไปทางหม้อใบนั้นอีกครั้ง รอยยิ้มเหี้ยมเกรียม ดวงตาเย้ยหยัน และที่สำคัญ ผู้หญิงคนนั้นก็คือ นารากำลังจะบอกตัวเองว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ครั้นก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่น วับหายในอก เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู นาราลืมตา หายห่วงเป็นปลิดทิ้ง สูดลมหายใจลึกติดต่อกันหลายครั้ง ประตูห้องถูกผลักเข้ามาอย่างถือวิสาสะ นาราฉีกยิ้มไม่ต่างจากทุกเช้ายิ้มรับตะวัน ว่ายังไงคุณนายนาราจะตื่นได้หรือยังเฮ้อ คำถามอ่อนโยนแกมหมันไส้ดังมาจากคุณปริยาดา มารดาที่เดินไปรูดผ้าม่าน ให้แสงตะวันยามเช้า ภายในรีสอร์ทสาดแสงเข้ามาเต็มๆ ทำให้นาราล้มตัวลงไปนอนอีกครั้ง พลางซุกใบหน้าของตนเอง เข้ากับหมอนหนุนใบใหญ่ คุณปริยาดาเดินกลับมาที่เตียงนอนลูกสาว ใช้ฝ่ามือตบสะโพกสวยของลูกสาวคนเดียวเบาๆ สายตาที่มองลูกสาวอ่อนโยน เปี่ยมไปด้วยความรักใคร่ ห่วงใยมากมาย เท่าที่แม่คนหนึ่งจะแสดงออกได้ ในความรู้สึกนึกคิดจากหัวใจ ออกมาทางสายตาส่งไว้ให้ลูก ไม่ว่าจะเป็นทารก หรือว่าเป็นสาวแล้วแบบนี้ ตื่นได้แล้วจะนอนกินบ้านกินเมืองกันไปถึงไหน แม่ให้ป้าอิ่มเตรียมอาหารเช้าให้เราแล้วนะ นารา นาราพลิกตัวพร้อมกับลืมตามองมารดา ยังปวดหัวอยู่เลยค่ะแม่ นาราทำเสียงออดอ้อน ราวกับเธอยังเป็นทารกน้อยตัวเล็กๆ ที่ยังต้องการซุกในอกอุ่นของมารดา พิษอะไร เหล้าหรือว่าปาร์ตี้ตลอดคืน คุณปริยาดาอดตำหนิลูกสาวไม่ได้ ไปยุ่งอะไรกับเครื่องดื่มมึนเมา ผู้หญิงเสพของมึนเมาเข้าไป มันดีต่อภาพลักษณ์แล้วก็สุขภาพหรือยังไงกันนะ ทว่าลูกสาวกลับอ้อนเสียอย่างนั้น แม่คะ ก็นานๆจะได้กลับบ้านและสนุกกับคนของเรา ท่าทางจะ hangover ไม่หรอกค่ะ นาแค่ดื่มไวน์เข้าไปนิดหน่อย แต่ยายเจนสิคะ นั่นฟาดเหล้าเข้าไปเต็มๆ ดื่มเข้าไปมากมายขนาดนั้น ป่านนี้จะตื่นหรือยังไม่ทราบเหมือนกัน นี่ดีแต่ไปว่าคนนั้นคนนี้ เราน่ะตื่นได้แล้ว ไหนบอกว่ากลับมาคราวนี้จะช่วยงานแม่ไง เล่นนอนดึกตื่นสายสักขนาดนี้ และจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปช่วยงานแม่ได้ล่ะ แม่คะ นาราลุกพรวดขึ้นมา มีอะไร ดูสิ มองแม่แบบนั้นอีกแล้ว สงสัยอะไรขึ้นมาอีกละจ๊ะ แม่ยอดขมองอิ่มเจ้าปัญหา คุณปริยดาเย้าลูกสาวอ่อนโยนมีความรู้สึกว่าเช้านี้ดูนาราแปลกไปโดยเฉพาะสายตาที่มองเธอดูจะมีคำถามมากมายที่ต้องการให้เธอตอบ แม่จำข่าวที่ออกทุกช่องช่วงปลายเดือนก่อนได้ไหมคะ ข่าวอะไร ข่าวแม่ของนักธุรกิจเจ้าของบริษัทในเครือธาดากรกรุ๊ปถูกฆ่าโดยการวางยาแม่จำได้หรือเปล่าคะ ข่าวในแต่ละวันเกิดขึ้นมากมายทั้งข่าวดีและข่าวร้ายแม่ไม่ใช่คนเสพข่าวจะได้จำได้ว่าในแต่ละวันและเวลามีข่าวอะไรเกิดขึ้น นอกจากเมื่อไหร่เมืองไทยจะกลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่พวกชาวต่างชาติพากันเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวปีหนึ่งหลายล้านคนและจองที่พักในรีสอร์ทและโรงแรมของเรา แม่คะหนูเข้าใจแม่เป็นคนทำรีสอร์ทและโรงแรมต้องการให้มีคนมาเช็คอินเข้าพักเต็มทุกห้องแม้แต่บ้านพักที่แยกเป็นหลังๆให้ลูกค้าที่พอใจจะพักในบ้านพักส่วนตัวอีกทั้งพวกที่มากันเป็นทริปทัวร์บริษัทที่เจ้านายพาลูกน้องมาสัมมนาและรับน้องใหม่ของนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข่าวที่หนูถามแม่ล่ะนารา ความจริงไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ นาราเอ่ยขึ้นมาเบาๆประกายตาเคร่งนิดหนึ่งใช่มันเกี่ยวอะไรกับเธอและมารดาด้วยนะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนี่นาแต่เธอคิดถึงเรื่องนั้นทำไมกันแม้แต่ความฝันเกิดอะไรขึ้นทำให้เธอฝันว่าเข้าไปในบ้านหลังนั้นราวกับว่าบ้านมันเรียกหาและให้เธอก้าวเข้าไปในชีวิตจริงไม่ได้ก็ให้เข้าไปในความฝันซะเลยเช่นนั้น แต่ทำไมหนูฝันเห็นภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ นาราพูดเบาๆไม่ต่างจากปรารภกับตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะอะไรเกิดภาพในฝันอีกแล้วราวกับภาพในความฝันสามารถรีเทิร์นกลับมาใหม่ได้ในค่ำคืนต่อมา บ้างก็กลับไปฝันเห็นภาพนั้นอีกครั้งราวกับมีใครบางคนจงใจให้เกิดนิมิตเช่นนั้นในฝันของเธอ นารามองหน้าแม่ของเธอ จริงๆนะคะแม่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงหนูไม่เข้าใจเลยจริงๆ หนูพูดอะไรนาราคุณปริยดามองหน้าลูกสาวคล้ายกับว่ายังตื่นไม่เต็มตานอนหลับอยู่กันนั้น เธอค่ะยังไงหนูว่าเรื่องนี้คนที่น่าจะมีคำตอบให้ชัดเจนน่าจะเป็น หนูพูดเรื่องอะไร คุณงามพัดลูกเลี้ยงคุณป้านงรามค่ะ นาราพูดแปลกๆงามพัดไปเกี่ยวอะไรด้วยแล้วนี่หนูพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ การฆาตกรรมในบ้านหลังนั้นไงคะ บ้านใคร ก็บ้านของด็อกเตอร์อัดธาดากรนี่คะแม่ ไปรู้จักมักคุ้นกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่คุณปริยดาถาม นายเองก็ไม่ทราบยังไงความฝันของนามันไม่ต่างจากเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นมา แล้วไม่น่าจะใช่เหตุที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นมา นาราสงสัย พ่อเถอะพูดอะไรแม่ไม่เห็นจะเข้าใจยังไงก็อย่าไปพูดไปถามอะไรคุณพี่นงรามเหมือนใครเสียที่ไหนกันพ่อเราเสียชีวิตจากอุบัติเหตุยังกล่าวหาว่าแม่มีส่วนรู้เห็นไปวุ่นวายด้วยจะมีเรื่องไปเปล่าๆอยู่อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปใส่ใจคนอื่นให้มากเรื่องของเราเองก็มีเยอะแยะให้จัดการแล้วนะนารา มีอะไรบางอย่างบอกให้นารารู้สึกว่าคำพูดบางคำของแม่แฝงด้วยนัยยะบางอย่างสิ่งที่แม่ไม่ต้องการรื้อฟื้นขึ้นมา คุณป้านงรามไม่ชอบแม่ใช่ไหมคะ คำถามของเธอทำให้แม่หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเลยทีเดียว ชอบไม่ชอบไปสนใจทำไมเรื่องอย่างนี้แม่ว่าอย่าไปสนใจดีกว่าต่างคนต่างอยู่ก็ดีแล้วล่ะ คืนกลับไปเกี่ยวข้องด้วยชีวิตจะหาความสุขใจไม่ได้เลย ทำไมล่ะคะแม่ แม่ว่าอย่าไปสนใจดีกว่าแม่คะ แม่บอกแล้วไงว่าอย่าไปสนใจ แม่ไม่สนใจจริงๆหรือคะว่าลูกเลี้ยงคุณป้านงรามพี่สาวของคุณพ่อเกี่ยวข้องกับการตายของคุณหญิงสุภาวดีคุณแม่ของด็อกเตอร์อัดธาดากร นารา นาฝันเห็นจริงๆนะคะ ฝันเห็นอะไร ลูกเลี้ยงของป้านงรามอยู่ที่นั่นค่ะในห้องครัวบ้านริมทะเลสาบหนูจำได้แล้วบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของด็อกเตอร์อัดธาดากร นาราพูดพ่องออกไป เหลวไหลแม่พูดไม่ฟังกันบ้างเลยหรือไง คุณงามพัดเธอจะไปทำอะไรที่นั่น คุณปริยดาไม่พอใจและทำท่าจะปกป้องลูกเลี้ยงพี่สาวสามีผู้วายชนไปแล้ว ทำให้นารามองหน้ามารดาทั้งสายตาและความคิดชงนไม่เข้าใจว่าทำไมมารดาต้องโกรธมากแค่เพียงเธอพูดถึงเรื่องราวการฆาตกรรมในบ้านธาดากร นาไม่ทราบค่ะ ใช่นาราบอกตัวเองเธอไม่ทราบว่าฝันถึงอะไรและเกี่ยวข้องกับอะไรกันแน่ แม่ว่าเราอย่าได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกหรือคิดว่าเรื่องที่ฝันเห็นเป็นเรื่องจริง คุณปริยดาไม่พอใจนารารู้สึกไม่ปกติคล้ายกับว่าแม่กำลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างกับเธออยู่ ที่น่าจะโยงใยเกี่ยวข้องกับความฝันของเธอ นารานิ่งงันคราวนี้หวังว่ามันไม่ใช่ความฝันที่กลายเป็นความจริงอย่างคราวก่อนแบบเดียวกันกับที่เธอเคยพบเจอเจ้าของบ้านที่เธอฝันเห็นเจ้าของคนปัจจุบันมารดาเขาถูกวางยาและหลังจากนั้นไม่นานบิดาเขาถูกลอบยิงขณะที่เดินทางไปออกรอบในสนามกอล์ฟที่ชลบุรี อาธาดากรเป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่ บุคลิกดีมาก อายุเขาน่าจะไม่เกิน 40 ปี เรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดจากอเมริกา ระดับปริญญาเอกทางด้านการบริหารจัดการอีกสาขาในประเทศอังกฤษ ผู้ชายที่ดูเย่อหยิ่งมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากทีเดียว ตอนที่แพทย์ตรวจพบสารบางอย่างในอาหารที่มารดาเขารับประทานเข้าไป หลังจากได้เสียชีวิตแล้วนั้น เขาออกสื่อบอกว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหน เขาจะต้องหาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ เขาไม่มีวันปล่อยให้ฆาตกรที่ฆ่ามารดาเขาลอยนวลไปได้ คดีบิดาของเขาข่าวออกมาตำรวจรวบตัวได้ทั้งผู้ว่าจ้างและคนที่เป็นมือปืน แต่คดีมารดาของเขาไม่มีข่าวอะไรออกมาอีก คดีอาจจะถูกปิดไปแล้วหรือไม่ ตำรวจยังเอาผิดคนร้ายไม่ได้ หรือไม่ยังหาตัวกันไม่ได้นั่นเอง เป็นเรื่องที่หลายคนเข้าใจว่าทุกอย่างน่าจะเงียบหายไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง เช่นเดียวกันกับอีกหลายคดีในแฟ้มของตำรวจที่ยังปิดสำนวนไม่ได้ เพราะยังไม่ได้ตัวฆาตกรนั่นเอง นารา ดวงตาคุณปริยดาดูเครียดขึ้นมา ฟังแม่นะ ความฝันกับความจริง เราจะเอามันมาโยงใยแล้วเชื่อว่าเป็นความจริงไม่ได้ อย่างคราวก่อน แม่ว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุต่างหาก พูดไปก็เท่านั้น เรามันหัวดื้อนักเชียว แม่พูดกี่คำกี่ประโยคถึงได้ฟัง มากประโยคก็ไม่ยอมฟัง มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แม่พูดไม่ฟัง แต่กลับไปเชื่อความฝัน มันไร้สาระเสียอีกนะจะบอกให้ ค่ะแม่ นาราไว้ตัวมองหน้ามารดา สายตาคุณปริยดาทำให้นารารู้สึกบางอย่างไม่ปกติ มีอะไรที่มารดาปิดบังซ่อนเร้น และเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงต้องฝันถึงบ้านหลังนั้น เพื่อนก็ไม่ใช่ ญาติก็ไม่ใช่ ลงจากเตียงไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ ไปช่วยงานแม่ได้แล้ว อากาศออกจะเย็น หนูไม่อาบจะได้ไหมคะ ไม่ได้ ไปอาบน้ำซะ แล้วรีบไปพบแม่ ไม่อย่างนั้นแม่โกรธจริงๆด้วย แม่จะให้หนูไปดูแลส่วนไหนของรีสอร์ทล่ะคะ ดูแลทั่วไปก่อนก็แล้วกัน จนกว่าแม่จะคิดออกว่าจะให้เรารับผิดชอบส่วนไหนของที่นี่ นาจะไปช่วยงานที่ห้องอาหารของรีสอร์ทก็ได้ค่ะ ได้ยินว่าที่นั่น แขกบางคนมีปัญหามากไม่ใช่หรือคะ ก็ดีเหมือนกัน พักนี้จะมีแขกต่างชาติเข้ามาพักเสียส่วนใหญ่หนีหนาวมาจากยุโรปนั่นแหละ มันก็ไม่ต่างจากนกอพยพ หาความอบอุ่นในดินแดนเขตนี้ เหมือนมันล่วงรู้อากาศในที่ที่มันอยู่จะแปรเปลี่ยน นกบางชนิดทนความหนาวเย็นได้ แต่บางชนิดทนไม่ได้ เพราะพวกมันไม่มีความอดทนนี่คะ นกทนหนาวไม่ได้ คนทนร้อนก็ยาก